สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวอัลมอนด์อบของโก๋แก่กันเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์อบกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย อ๋อ เป็น 100%เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเกลือด้วยนะ ดีมากเลย ก็อบไม่ทอดนะครับ ไม่มีน้ำมันก็ดีมาก โดยถุงหนึ่งเนี่ยโปรตีนทั้งหมดจะ 7 กรัมนะครับ เท่ากับไข่1ฟองเลยนะ ก็โอเคมากเลยนี่ ด้านในนะครับเนี่ย เรียกมา เนี่ยอัลมอนด์นะครับ ของเขาเนี่ย ปริมาณ 30 กรัม คือปริมาณที่เหมาะสมต่อการกินอัลมอนด์1ครั้งนะ ก็กินเท่านี้ก็ได้โปรตีน 7 กรัมก็โอเคมากเลย ก็ ไขมันก็ประมาณ 20% นะครับ แต่ว่าเป็นไขมันที่ดีนะครับ จากถั่วเปลือกแข็ง สำหรับสายที่แบบต้องการโปรตีนเนี่ย ออกกำลังกาย หรือว่าคนที่อยากมีสุขภาพดีเนี่ยก็ ทานอัลมอนด์กันเป็นทางเลือกที่ดีมากเลยครับ อร่อย พิกัดนะครับ เดี๋ยวผมจะปักเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ